สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ ด้านหลังนี้ค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ คันนี้นะคะ เป็น สี่ ประตู Dbl xlt นะคะ คันนี้นะคะ สีแดงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าชุดแต่งมีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทรง Spider ค่ะ พร้อมไฟหน้า Mustang นะคะ พร้อมใส่สกู๊ปทรงฟิตแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นรูปแรกนะคะ สีแดงตัดสีดำหล่อๆกันไปเลยค่ะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ นี่เลย มีไฟอ่าเป็นไฟ อันนี้นะคะจะเป็นไฟ นี่ค่ะ เป็นไฟตัว C มาให้นะคะ แบบนี้หล่อแล้วก็สีแดงดูฉ่ำวาวมากๆเลยค่ะ เหมาะกับเทศกาลปีใหม่แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็คิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของเขาที่มาจากชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ วันนี้นะคะใส่ล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็น อ่าล้อแม็กลายยอดฮิตเลย เป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ เป็นยาง Maxxis เนาะ อันนี้จะเป็นยางบิ๊ก ยาง Big Horn นะคะ เป็น เจ็ดหกสี่ เนาะ ดอกยางก็จะหนาๆนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับลุยนะคะ ออฟโรดเนาะ แบบนี้เลยใช้สำหรับลุยนะคะ อ่า อันนี้ไม่ได้ทำการยกนะคะ ก็แค่ใส่ยางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซีรีส์ของยางนะคะ คันนี้นะคะใส่เป็น อ่า ยาง จะเป็นยาง M จะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ แบบนี้เลย ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดห้า นะคะ ขอบ สิบหก อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ มีบันไดข้างมาให้จากโรงงานนะคะ สีดำเนาะ แล้วก็มีกระจก กระจก อ่า กระจกมองข้างจะมีครอบสีดำเงามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สติกเกอร์นะคะ มีให้เลือกหลายแบบนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายสัตว์โคนลายนี้นะคะ ติดฟิล์มขนาด หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้นะคะ แล้วก็ใส่ราวหลังคาด้านบนให้นะคะ พร้อมกับติดเบ้ารองกันรอยแบบนี้เลยนะคะอ่า แล้วก็ใส่ อันนี้จะเป็น เอ่อ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านนะคะ พร้อมใส่ roll bar เหล็กนะคะ เป็น roll bar เหล็ก Outlander รุ่นนี้รุ่นยอดฮิตเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านท้ายก็ใส่ครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ แล้วก็ใส่กันชนเหล็กนะคะ เป็นกันชนเหล็กของ Outlander นะคะ แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาแอบส่องดูภายในกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ภายในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ แต่แน่นนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยเป็น cruise control นะคะ พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะมีจอมาให้นะคะ เป็นจอ touch screen ขนาด แปด นิ้วนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ในรุ่นนี้มาพร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะ ระบบ เอ บี เอส อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ในรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นไฟหน้าเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ทำงานให้อัตโนมัตินะคะ พร้อมกับปุ่มพับกระจกเป็นไฟฟ้าให้ด้วยนั่นเองค่ะ ปรับกระจกซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายก็อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กดติดตามช่องเนะอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนะด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นออกรถเท่าไหร่สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ชอบชุดแต่งแบบไหนนะคะ คลิปเนะลงไว้หลายคลิปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ